การใช้ปุ๋ยเคมีสะสม ความเป็นกรดในดินเพิ่มมากขึ้นเกินสมดุล จุลินทรีย์ถูกทำลาย ธรรมชาติเสียสมดุล ต้นทุนการผลิตสูง เกษตรกรทุกข์ร้อน ผลิตภัณฑ์อันทรงประสิทธิภาพด้วยนวัตกรรมอันทันสมัยของไอออนิก มิตรแท้ของเกษตรกรใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต ช่วยเกษตรกรลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และรักษาสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ความโดดเด่นด้วย 3 นวัตกรรม 1. ระบบการผลิตปุ๋ย ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย และเน้น QC คุณภาพ 9 ขั้นตอนที่เข้มงวด 2. เทคโนโลยีการสกัดปุ๋ยด้วยประจุไฟฟ้า ด้วยความร้อนและความดัน และสกัดด้วยจุลินทรีย์สร้างกรดอะมิโนได้มากกว่า 18 ชนิด พร้อมสารต่างๆที่มีประโยชน์อีกมากมาย 3. เทคโนโลยีขั้นสูงในการสร้างเม็ดปุ๋ย คือการสร้างนวัตกรรม 3T เคลือบเม็ด 3 ชั้นที่ทรงประสิทธิภาพ ที่ 1 จุลินทรีย์ประสิทธิภาพสูง ที่ 2 ธาตุอาหารปลดปล่อยเร็ว ที่ 3 ธาตุอาหารปลดปล่อยช้า ทำให้สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้ตามช่วงระยะเวลาของพืชได้อย่างเหมาะสม จาก 3 นวัตกรรมการผลิตที่สร้างสรรค์ทำให้ผลิตภัณฑ์ของไอออนิกครบถ้วนเต็มพิกัดด้วยประสิทธิภาพและนวัตกรรมที่ล้ำหน้าพร้อมสู่มือเกษตรกรข้าวพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทย เกษตรกรส่วนใหญ่ทำนาเป็นอาชีพหลัก ผลผลิตข้าวเป็นที่ต้องการทั้งตลาดภายในประเทศและต่างประเทศ แต่เมื่อเกษตรกรมีการใช้ปุ๋ยเคมีที่มากขึ้น เกิดการสะสม ส่งผลกระทบระยะยาวต่อความอุดมสมบูรณ์ของดิน ทำให้ผลผลิตข้าวต่อไร่อยู่ในเกณฑ์ต่ำโดยเฉลี่ยประเทศไทยอยู่ที่ 474 กิโลกรัมต่อไร่ แต่ด้วยผลิตภัณฑ์อันทรงประสิทธิภาพจากนวัตกรรมอันทันสมัย ทำให้ไอออนิกทำได้ถึง 1,100 กิโลกรัมต่อไร่ และสูงสุดที่ไอออนิกทำได้คือ 1,480 กิโลกรัมต่อไร่ ผลิตภัณฑ์อันทรงประสิทธิภาพด้วยนวัตกรรมอันทันสมัยของไอออนิคสำหรับข้าวใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต 1. ปรับสภาพดิน เตรียมพร้อมก่อนปลูก IC คิดถูกชุดจุลินทรีย์เร่งการย่อยสลาย ย่อยสลายตอซังฟางข้าว และอินทรีย์วัตถุในดิน อัตราการใช้เบอร์ 1 ผสมกับเบอร์ 2 อย่างละ 80 ซีซีต่อไร่ ผสมน้ำ 20 ลิตร นำไปฉีดพ่น ลดปัญหาข้าวดีดและวัชพืชในนาข้าว Better Max สารปรับสภาพดิน แก้เปรี้ยวช่วยเขียวเยียวยาดิน อัตรา 25-50 กิโลกรัมต่อไร่ หว่านให้ทั่วแปลง ช่วยแก้ปัญหาดินเป็นกรด ดินเปรี้ยวจากการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างต่อเนื่อง การขาดธาตุแคลเซียม แมกนีเซียม และซิลิคอน เพิ่มความสามารถในการดูดซับธาตุอาหาร เพิ่มการทำงานของจุลินทรีย์ในดิน ป้องกันโรคและแมลงเข้าทำลาย 2. บำรุงต้นข้าวให้แข็งแรงสมบูรณ์ ระยะกล้าแตกกอ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี Perfect R สูตร 20 3 0 เหมาะสำหรับนาดินเหนียว มีจุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจนจากอากาศ ทำให้ใบข้าวเขียวทนเขียวนาน มีกรดอะมิโนจำเป็นที่มีผลต่อการสังเคราะห์ฮอร์โมน ที่เร่งการเจริญเติบโตของพืช เพิ่มความสมบูรณ์ของต้น เตรียมความพร้อมสำหรับการตั้งท้องและออกรวง มีธาตุซิลิก้าที่ส่งผลให้ข้าวต้นใหญ่ ใบหนา ต้านทานโรคและแมลง เพิ่มการสร้างอาหารและสร้างน้ำนมในเมล็ดข้าว อัตราการใช้ 25-50 กิโลกรัมต่อไร่ หว่านให้ทั่วแปลง สำหรับนาดินทราย ใช้ Perfect S สูตร 16-3-3 ช่วยปรับสมดุลของธาตุอาหารในดิน ให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช มีกรดอะมิโนจำเป็นที่มีบทบาทต่อกระบวนการสร้างโปรตีนและวิตามินในพืช มีธาตุกำมะถันที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของกรดอะมิโน และส่งเสริมการปลดปล่อยธาตุอาหารที่ตกค้างในดิน มีธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับการแตกรากแตกกอ สร้างผลผลิต เพิ่มการทำงานของระบบราก พืชดูดซับธาตุอาหารได้อย่างเต็มที่ ระยะข้าวตั้งท้อง ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี Perfect Yield สูตร 12-3-8 สร้างน้ำนม เพิ่มแป้ง เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มผลผลิตข้าว อัตราการใช้ 15-20 กิโลกรัมต่อไร่ หว่านให้ทั่ว มีกรดอะมิโนจำเป็นมากกว่า 18 ชนิด ที่ช่วยในการเจริญเติบโต พืชใช้ได้ทันที ป้องกันโรคพืชทางดิน ทำให้พืชสามารถให้ผลผลิตได้อย่างเต็มที่ มีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ ส่งเสริมการทำงานของจุลินทรีย์ และไม่ทำลายจุลินทรีย์ในดิน ปรับสมดุลธาตุอาหารในดิน และไม่ทำให้ดินเป็นกรด เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืช 3. อาหารเสริมสำหรับข้าวโดยเฉพาะ บำรุงต้นช่วงระยะต้นกล้าแตกกอ ด้วยชุดคู่นาข้าวเขียวขจี นาโนอะมิโน ผสมบูสเตอร์สีเงิน อย่างละ 50 ซีซีต่อไร่ ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทั่วแปลง ทนแล้ง ทนฝน ทนหนาว บำรุงดอกระยะข้าวตั้งท้องด้วยชุดคู่นาข้าวรวงยาว นาโนอะมิโน ผสมบูสเตอร์สีแดง อย่างละ 50 ซีซีต่อไร่ ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทั่วแปลง ลมเบ่งกระชากรวง บำรุงผลระยะข้าวสร้างเมล็ด ด้วยชุดคู่นาข้าวเมล็ดเต็ม นาโนอะมิโน ผสมบูสเตอร์สีส้ม อย่างละ 50 ซีซีต่อไร่ ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทั่วแปลง เร่งเต่ง เร่งรวง เร่งน้ำหนัก 4. หมดปัญหาศัตรูพืชในนาข้าว กำจัดหอยเชอรี่ด้วยกินรีสูตรยูล่า พิฆาตฉับไว ใช้ 2-6 กิโลกรัมต่อไร่ หว่านให้ทั่วแปลง ออกฤทธิ์ภายใน 2-3 ชั่วโมง ฆ่า ไล่ ป้องกันเพลี้ย ฉีดพ่นด้วยมาค่า อัตรา 50-100 ซีซีต่อไร่ ผสมน้ำ 20 ลิตร กำจัดหนอนศัตรูข้าวด้วยไอกี้บีที อัตรา 40-60 กรัมต่อไร่ ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทำลายได้ทั้งหนอนกอข้าว หนอนห่อใบข้าว และหนอนกระทูกล้า IS Life สารอินทรีย์ยับยั้งเชื้อราในนาข้าว ใช้อัตรา 50-100 ซีซีต่อไร่ ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่น ทำให้สภาพแวดล้อมบนใบพืช ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเชื้อรา ด้วยเทคโนโลยีการควบคุมด้วยประจุไฟฟ้า เป็นสารอินทรีย์ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ก็ใช้มานกอินทรีย์คู่เนี่ยใช้คือดีมากอ่ะ ต้นมันจะใหญ่ใบมันจะตั้ง คือชอบอ่ะนะ ว่า ถูกใจอะนะว่าดีดีก็ได้130ถังนะ ต่อหนึ่งไร่ก็ใช้มาสามเที่ยวสี่เที่ยวแล้วล่ะผลผลิตดีมากอ่ะแมลงก็ไม่รบกวนเลยนะ จะไม่มีพวกแมลง ไอ้ที่เขามีกันนะไม่มี
แต่ก่อนมันก็ใช้เคมีมาหลายปีแล้วทำให้ดินมันเสียแข็งกระด้างทำให้นาข้าวตายเป็นหย่อมเป็นหย่อมพอเอาปุ๋ยเคมีกรานกอินทรีคู่ไปใช้แล้วดินก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ต้นข้าวก็แข็งแรงเขียวนาน แล้วก็ต้นข้าวสมบูรณ์ต้านทานโรคได้ดีค่ะ
รวงข้าวมันจะต่างกัน
ครับ
ของไอ้นกอินทรีคู่มันจะยาวกว่า
ครับ
แต่ไอ้ ปุ๋ยธรรมดามันจะ ไม่ยาว
แล้วปีที่แล้วที่ว่า14ไร่ตอนนั้นพี่ได้กี่ตันนะ
ปีที่แล้ว
ได้สี่อุ้ม
สี่อุ้ม อุ้มละ2 ตัน 2 ตัน 9แต่ก่อนนั้น
800-900
800 กว่า
ได้2 อุ้ม
สองอุ้มเอง
2 อุ้ม
แต่ก่อนใช้
นาพื้นเดียวกัน
พื้นเดียวกัน
เป็นเดียวกัน
ปุ๋ยกรานกอินทรีคู่ใช้ดีเยี่ยมจริงๆ
ผลิตภัณฑ์อันทรงประสิทธิภาพด้วยนวัตกรรมอันทันสมัยของไอออนิคสำหรับเกษตรกรชาวนา ช่วยให้ดินดี ผลผลิตดี ต้นแข็งแรง ใบเขียวตรง เพิ่มจำนวนรากและการแตกกอ เมล็ดสมบูรณ์ เพิ่มน้ำหนัก ต้านทานโรคและแมลง ที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ให้ชาวนาเกษตรกรไทย สามารถดันผลผลิตได้ถึง 1.4 ตันต่อไร่ รวยขึ้นอย่างแน่นอน